สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมพบกับผม Kaotamm นะฮะวันนี้อยู่ในช่อง Kaotamm เทค เย้ เราอยู่กับคีย์บอร์ด Mechanical Blue Switch นะครับผมจาก HP นะครับผมในรุ่น HP GK400F นั่นเองปรบมืออีกรอบขยันปรบมืออ่ะ นะฮะ เดี๋ยว อันนี้แบบไม่มีไฟจริงๆมันมีไฟนะครับผมเราให้ดูไฟกันก่อนนะฮะจะได้แบบนะก่อนจะไปดูอย่างอื่นใช่ไหมโอเคพอใจยังพอใจแล้วนะ <laughs> โอเคพอใจแล้วนะครับผมนี่เขาก็จะให้แบบ คู่มืออะไรแบบมาด้วยอย่างนี้นะครับขออนุญาตเปิดไฟก่อนนะฮะให้คู่มือให้แบบข้างในก็จะมีหลายภาษาเลยชงจริงชงเชกนะครับมีภาษาจีนภาษาสเปนภาษาอังกฤษนะครับเกาหลีก็มีนะใช่ไหม มีเกาหลีด้วยนะครับผม มีหลายภาษามากนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นไกด์เป็นใบประกันนะครับผมแล้วก็อารมณ์อันนู้นอันนี้นะครับเต็มไปหมดแล้วก็จะให้อันนี้มาอีกอันหนึ่งนะครับผมเป็นตัว ถอด keycap นะครับ นะฮะก็นี่ ถอดสักอันหนึ่งขึ้นมานะครับ เป็น บลูสวิชท์ นะครับนี่ นะครับผมนี่คือตัว keycap ของมันนะครับ ใส่กลับลงไปลูกเอ๋ย ใส่กลับลงไปโอเคนะครับ คีย์บอร์ดตัวนี้นะครับผมสนนราคาอยู่ที่595 บาท ในช็อปของ Advice ที่อยู่ใน Shopee นะครับผม คือราคาเปิดตัวมันเนี่ยอยู่ที่1,000 กว่าบาทแต่ว่าณตอนนี้มันร่วงลงมาที่ 595 หรือว่า600 บาทนะปัดเศษ คือ600ทอน5บาทนะครับผมราคาอยู่ที่เท่านี้เลยนะครับแล้วก็ใน Flash Sale ครั้งที่ผ่านมานะครับผมราคาเหลือ450 บาทไม่ต้องเสียค่าจัดส่งด้วยเพราะว่า Advice ออกเองนะครับผมโอ้โห จะดีอะไรขนาดนี้นะฮะ ไม่ได้สักบาท <laughs> ถ้าสปอนเซอร์อยากเข้าเชิญเลยนะครับผมช่วงนี้ยิ่งหาตังกันนะใช่ไหม หาตังไปซื้อไข่นะครับผม ทีนี้ เดี๋ยววันนี้จะทำอะไรให้ดูบ้างนะครับผมเราจะหนึ่งเลยนะครับผมจะฟังเสียงนะครับผมของเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับผมแล้วก็อย่างที่สองนะครับผมเราจะ ดูเรื่อง เขาเรียกอะไรฟังก์ชันไฟของมันนะครับผมและอย่างที่3จะพูดถึงเรื่องของ ความคุ้มค่าและจุดตำหนิต่างๆของคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับผม อย่างแรกไปฟังเสียงคีย์บอร์ดกันเลยครับ โอเคนะครับผมหลังจากฟังเสียงคีย์บอร์ดไปแล้วเป็นไงนะชอบไหม นะครับผมก็ธรรมดา Blue Switch นะทั่วๆไปนะครับผม มันก็จะประมาณนี้แหละดังๆลั่นๆแล้วก็จะมีเสียง2จังหวะนะครับ ก็ ฟังก์ชันไฟของตัวนี้นะครับผมมาต่อที่ฟังก์ชันไฟก็จะมี อย่างแรกเลยผมต้องบอกว่าไฟเนี่ยมัน static นะครับหมายถึงว่า คือไฟปุ่มนี้ สีแดง ในกล้องมันจะสีส้มนะมันสีแดงนะครับผมไฟสีแดงก็จะสีแดงนะครับไฟแถบเนี้ยสีฟ้าก็จะสีฟ้าส่วนปุ่ม WASD เนี่ยที่เป็นสีชมพูนะครับผม กับตรงเนี้ยที่เป็นสีชมพูเนี่ยมันก็จะสีชมพูนะครับ แถบนี้สีเขียวก็จะสีเขียวอันนี้สีส้มก็ส้มแล้วก็อันนี้ก็แดงไปเลยข้างบนก็จะเป็นสีน้ำเงิน นะครับ คือล็อกสี ไม่มีทางเปลี่ยนได้นะครับผมเปลี่ยนไม่ได้แต่ว่ามันก็ยังมีฟังก์ชันแบบลูกเล่น ในพวกการเล่น curve หรือว่าการ เปิดปิดเปิดปิดอะไรของมันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูอย่างแรกเลยที่ผมทำไปเมื่อสักครู่นี้นะครับผมก็คือการลดระดับไฟนะครับมันจะมี นี้1 2 3 4 5 ระดับนะครับรวมปิดไฟด้วยนะครับผม กดปุ่ม FN นะครับแล้วก็ขึ้นนะครับนี่ก็จะเป็นการเปิดไฟนะครับนี่คือสุดของมันแหละนะครับ มา ทีนี้ฟังก์ชันต่อมานะครับมันคือ ในส่วนของ การเล่น wave นะครับผม เล่น wave จาก ซ้ายไปขวานะครับ ก็เร่งความเร็วได้นะครับ ถ้าเร่งความเร็วสุดแล้วตรงนี้มันจะกระพริบธรรมดาทั่วไปนะครับผมฟังก์ชันคีย์บอร์ดปกติแล้วก็กด FN ครับผมกดมาทางซ้ายก็จะลดความเร็วนะครับ นี่ก็ฟังก์ชันปกติเหมือนกันนะครับ ทีนี้เปลี่ยน อันนี้จะขวาไปซ้ายแล้วนะครับ แล้วก็ สำหรับปุ่ม delete ก็จะเป็น อันนี้เป็นซ้ายไปขวาเหมือนกันแต่ว่าเหมือนธงอ่ะเหมือนริ้วธงจะละเอียดขึ้นนะครับผมแล้วก็ อันนี้ก็ขวามาซ้ายนะครับผม มี4ฟังก์ชันในปุ่ม delete นะครับ ต่อไปนะครับผมปุ่ม page down นะครับอันนี้จะเป็นแบบเหมือนบางคนเรียกฝนตกนะครับผม มันก็จะแบบติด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 ตรงนั้นตรงนี้เป็นแบบ สุ่มๆเหมือนจะสุ่มนะครับผมแต่ผมไม่รู้ว่าจริงๆมันสุ่มหรือมันเป็น pattern นะครับ <laughs> ก็สวยดีนะครับสวยดีเหมือนฝนตกเลยนะครับจะมีปุ่ม เลข4ปุ่มเลข4เนี่ย ผมสังเกตนานมากนะครับผมก็คือมันไม่ติดไฟเลยนะครับแต่ปุ่มอื่นเนี่ย อาจจะเว้นนานหน่อยแต่ติดทุกปุ่มนะครับที่เหลือ ก็ไม่รู้เป็นไรเหมือนกันในฟังก์ชันนี้เลข4ไม่มีนะครับ <laughs> งงๆเหมือนกันถ้าเร็วๆก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นอย่างนี้ นะครับ ประมาณนี้นะครับทีนี้ฟังก์ชันต่อไปนะครับในปุ่ม เพจดาวนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ไปไปมานะครับอย่างนี้อย่างนี้ มาหากันตรงกลางนะครับอันนี้ก็ สวยไหมสวยว่ะ ชอบชอบชอบ ขนาดใช้เองนะปกติผมไม่เปิดเล่นปุ่มนี้เลยนะ แล้วก็อันนี้เป็นงูเลย <laughs> นะครับผม มาเป็นซิกแซกอย่างนี้นะครับโอเค หมดไปแล้วปุ่ม page down ต่อไปปุ่ม page up นะครับ page up ก็จะเป็นงูจริงๆแล้วค่ะเนี่ยนะครับเลื้อยมาเลื้อยมานะครับมาเจอกันตรงกลางนะครับผม สวยสวย กระจายออกแล้วก็เลื้อยใหม่เลื้อยรอบใหม่นะครับ ต่อไปเป็น <laughs> เลื้อยอีกด้านหนึ่งนะครับผมมาเจอกันตรงกลางเหมือนกันแล้วก็กระจายออกนะครับ <coughs> โอ้อันนี้แบบ เลื้อยกันยาวเลยอะ นี่น่ารักนะครับผมแต่กระจายไม่เหมือนกันนะกระจายเหมือนแบบ เหมือนเป็นวงออกอย่างนี้นะครับผมสวยไปอีกแบบแล้วก็ อันนี้ มาเจอกันตรงกลางอย่างนี้แล้วก็กระจายออกนะครับผม เป็นงูสองตัวงูสองตัว <laughs> เป็นรูปหัวใจนะครับน่ารักตอนเปิดคีย์บอร์ดหมายถึงว่าตอนต่อคีย์บอร์ดเข้ากับคอมครั้งแรกหรือว่า หมายถึงเสียบถอดใหม่นะครับหรือว่าตอนเปิดเครื่องเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้แหละมันจะวนมาแล้วก็กระจายตรงกลางอย่างนี้ออกแล้วมันจะติดเต็มนะครับ อันนี้ก็ ไล่ไปทีละแถวนะครับไล่ไปทีละแถว แล้วก็วนแค่นี้โอเคนะครับ อันนี้ก็หมดแล้วมั้ง หมดแล้วนะครับ ต่อไป นี่คือ เล่นกับการกดปุ่มแล้วแหละนะครับอันนี้อันแรกคือกดตรงไหนก็กระจายจากตรงนั้นนะครับ กดจากตรงนี้กระจายจากตรงนี้ ให้มันกระจายมาเจอกัน <laughs> นะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้กดแถวไหนกระจายแถวนั้นนะครับ พิมพ์ปั๊บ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 นะครับสวยงามครับ ต่อไปกดปุ่มไหนสว่างปุ่มนั้นนี่ผมชอบมากเลยผมชอบในทุกที่ ในทุกคีย์บอร์ดที่มีมันที่มีฟังก์ชันเนี่ยผมแบบเชี่ยแม่งสวยนะครับ ก็ฟินดีเวลาพิมพ์นะครับแล้วก็ นี้ เป็นการกระจายเงาแทนนะครับคราวนี้คือสว่างแต่ว่าพิมพ์แล้วเหมือนเป็นคลื่นน้ำครับ นะครับ หมดแล้วโอเคนะครับต่อไปไฟแบบนิ่งแล้วนะครับถ้าเรากดอีกทีนึงมันจะคือโหมดไฟครับผมซึ่ง หมายถึงว่ามันจะคือเซตไฟที่มันจะสว่างเฉพาะปุ่มนะครับผม เนี่ยอันนี้คือเลข1นะครับเลข2ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเลข3 4 5 6นะครับ7 8 9นะครับ9กับ0เนี่ยเป็นของเรานะครับผมวิธีตั้งค่าคือ Fn แล้วก็กดปุ่ม END นะครับ เราก็ ตั้งไปเลยครับอยากให้สว่างปุ่มไหนบ้างนะครับผมป้าบป้าบป้าบนะครับ มานี้นะครับผม ก็กด FN อีกครั้ง แล้วก็กด END อีกรอบหนึ่งนะครับ สังเกตว่าปุ่ม END มันจะมาด้วยนะครับ ทีนี้สมมติ เราไม่อยากให้มีปุ่ม END ใช่ไหม สมมติผมเนี่ยผมต้องการให้มันสว่างแค่เนี้ยไม่ต้องการให้มี END ติดมาด้วย เราก็เอามันออกก่อน แล้วเราก็ค่อยกดอย่างนี้นะครับผมเห็นไหม เราไปใช้อย่างอื่นปุ๊บ พอเรากลับมาฟังก์ชันที่9นะก็จะเซฟไว้ได้นะครับ 9 กับ 10 9 กับ 0 เป็น custom ของเรานะครับ ต่อมา นี้ เป็น bleeding นะครับ เป็น bleeding ก็ เร็วช้าได้นะครับผม โอ้โห แม่งอย่างกระแดนเลย <laughs> เหมือนอยู่ในผับเลย นะครับ อันนี้ผมชอบเหมือนกัน ผมรู้สึกว่าคิดได้ไงวะนะครับ ก็คือกดปุ่มไหน ดับปุ่มนั้นนะครับผม นี่กด4ปุ่ม ดับ4ปุ่มนะครับ ก็เก๋ๆอีกแบบหนึ่งสมมติว่า เราพิมพ์เราชอบแหละให้ไฟมันสว่างเต็มๆ ไม่ต้องเล่นอะไรเยอะ แต่ว่าก็ให้มีลูกเล่นหน่อยอะไรเงี้ย อันนี้ก็สนุกดีนะครับ ได้มอง <laughs> ดูแก้เบื่อนะครับผม ครบนะครับ ฟังก์ชันอีกอย่างหนึ่ง ฟังก์ชันที่เป็นฟังก์ชันไฟเหมือนกันที่ผมลืมพูดคือนี่ฮะ ไฟโลโก้ HP ครับ โอ้ลดรับแสงลงมาเลยลูก นี่เห็นไหม ซึ่ง มันปิดได้เว้ย แล้วมัน bleeding ได้ด้วย ดูฮะ กดปุ่ม FN ครับผม แล้วกดปุ่ม pause นะครับ ตรงนี้ป๊าบ กด1ครั้งครับ bleeding ครับผม คิดดูฮะ ถ้าสมมติว่า เรา bleeding อันนี้ไปด้วยนะครับผม ใช่ไหม เอาความเร็วให้มันเท่ากันหน่อย ไม่เร็วขนาดนี้ดิ นะครับผม ประมาณนี้ ประมาณนี้ <laughs> เห็นไหม มันก็จะสัมพันธ์กันนะครับว่าไปทำให้มันตรงกันเอานะครับ ประมาณนี้นะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งครับ มันปิดได้ครับผม กด FN แล้วกดปุ่ม pause ครับ ปิดไปแล้วครับ ซึ่ง ปิดทำไมนะครับ สมมติว่า คุณจะปิดไฟหมดทั้งคีย์บอร์ดนะครับ นี่คุณปิดหมดเลย คุณเอา Num Lock ออกด้วย เห็นไหม แล้วไฟโลโก้มันสว่างอ่ะ มันก็ไม่สมเหตุสมผลถูกไหมมันก็ปิดหมดนะครับผม นี่ โอ้โห มันโคตรเท่นะครับผม เนี่ย เห็นไหม เราใช้ ห้องธรรมดา เราได้คีย์บอร์ดดำๆ โอ้โห โคตรสวยนะครับผม โอเค ประมาณนี้สำหรับ อะไรนะ ฟังก์ชันไฟนะครับ ทีนี้เดี๋ยวไปคุยกันเรื่องความคุ้มค่าของราคาแล้วก็จุดตำหนิของมันนะครับ โอเคครับผม มาในส่วนสุดท้ายของคลิปนี้นะครับผม ก็คือข้อพิจารณานะครับผม หรือพูดให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือข้อที่เราอยากจะติมันนั่นเองนะครับ <laughs> แล้วก็ ความคิดเห็นของผมต่อเจ้า HP อะไรนะ <laughs> HP GK400F ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นความคิดเห็นในฐานะของลูกค้า คนหนึ่งเหมือนกับท่านผู้ชมนะครับผม พูดแบบนี้หมายความว่าไง หมายความว่า อยากจะมีสปอนเซอร์แล้วครับ ตั้งแต่ ไมค์ตัวนี้นะครับผม ยันคีย์บอร์ดตัวนี้เราก็ยังไม่มีสปอนเซอร์นะครับผมฝากท่านผู้ชมสนับสนุนแล้วก็ฝากสปอนเซอร์พิจารณาด้วยนะครับผมจบการขายของนะครับ <laughs> โอเค คือจริงๆไม่มีสปอนเซอร์เราก็ต้องพูดเพราะว่า เอ้ยหมายถึงว่า <laughs> จริงๆมีสปอนเซอร์เราก็ต้องพูดเพราะว่า มันคือสิ่งที่เราควรจะรู้ใช่ไหม ก่อนที่เราจะซื้อสินค้าอะไรสักอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์ยิ่งจัดเต็มใหญ่เลยนะครับ เอาจุดพิจารณาก่อนนะครับข้อแรกคือ ไฟมันเปลี่ยนสีไม่ได้นะครับอย่างที่บอกไปในรีวิวเมื่อกี้นั่นแหละนะครับปุ่ม WASD เนี่ย กับปุ่มขึ้นลงซ้ายขวาลูกศรเนี่ยมันเป็นสีชมพูใช่ไหมมันก็จะสีชมพูอย่างนั้นยันคีย์บอร์ดพังนะครับ ปุ่มรอบๆสีฟ้าก็สีฟ้าอย่างนั้นยันคีย์บอร์ดพัง ก็จะเป็นสีนั้นสีเดียวเปลี่ยนเป็นสีอื่นไม่ได้ซึ่งเขาก็แก้โดยการ อย่าเรียกว่าแก้เลยเขาก็ทำโดยการ <laughs> ให้ไฟมาหลายสีนะครับหมายถึงปุ่มนี้ก็สีนี้ปุ่มช่วงนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับมันจะได้ดูมีหลายๆสีดูสวยๆใช่ไหม ซึ่ง ผมชอบไหมผมชอบนะครับผม enjoy มากผมพอใจมากแล้วก็เขาคิดมาดีมากหมายถึงว่าสีสวยอะสีแต่ละสีที่เลือกมาเนี่ยคือสวยมากนะครับ แต่ มันก็ต้องเอามาพิจารณาอยู่ดี เนื่องจาก นะครับ ประวัติศาสตร์คีย์บอร์ดนะครับคีย์บอร์ดเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วในยุคนั้นที่คนเริ่มเล่นคีย์บอร์ดเล่นเกมคีย์บอร์ด gaming คีย์บอร์ดมีไฟนะครับ คีย์บอร์ดที่ราคาต่ำกว่า 1,000 บาทแล้วเป็น Mechanical เนี่ยหายากมากนะครับผมอาจจะเป็น คีย์บอร์ดที่แม่งเขาเรียกว่าอะไรเอามาโละออกจากคลังอ่ะ นะครับล้างสต็อกหรือว่าต้องเป็นคีย์บอร์ดที่แบบ QC กากๆเนี้ยอาจจะมีหลุดมาอย่างเงี้ยนะครับคีย์บอร์ดที่ราคา ต่ำกว่าพัน ก็จะเป็น semi mechanical และ rubber dome หรือปุ่มยางนั่นเองนะครับ ทีนี้ไอ้ คีย์บอร์ด semi mechanical หรือปุ่มยางนะยุคนั้นสมัยนั้นนะ 3-4 ปีที่แล้วเนี่ย ต่ำกว่าพันเนี่ยมันมี rainbow แล้วครับ <laughs> เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีไฟอ่ะนะ ยุคนั้นอ่ะกับคีย์บอร์ดพวก semi mechanical พวก rubber dome เนี่ยมันมีมาแล้วอ่ะ <laughs> คีย์บอร์ด อันเนี้ยนะวันเนี้ยทำไมมันถึงไม่มีนะครับ ซึ่งเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับมันนะ สมมติว่า คีย์บอร์ดตัวเนี้ยคือผมเอาจริงๆนะผมก็ไม่รู้ว่าราคาเปิดตัวของมันและ วันที่เปิดตัวปีที่เปิดตัวของมันเนี่ยมันคือเมื่อไหร่เพราะว่ามันไม่มีข้อมูลนะครับมันหาข้อมูลไม่ได้ ผมได้แต่สันนิษฐานว่ามันเปิดตัวที่1,000 กว่าบาท เพราะไปดูใน Lazada นะครับ <laughs> ว่ามันยังมีบางร้านขายอยู่ที่1,000 กว่าบาท ซึ่งโดยหลักธรรมชาติของอุปกรณ์ไอทีเนี่ย ขายราคาอย่างนั้นเนี่ยมีอยู่ 2 อย่างคือ 1 ขายเกินราคากับ 2 มันคือราคาเปิดตัวของมัน อย่าง iPhone อะไรเงี้ยถ้าคีย์บอร์ดตัวนี้เปิดตัวที่1,000 กว่าบาท ผมให้เลยว่าเป็น1,000 กว่าบาท 3-4 ปีที่แล้วนะ1,000 กว่าบาท 3-4 ปีที่แล้ว มันก็ทำ rainbow ได้แล้ว มันมาเปิดตัวยิ่งสมมติว่ามันมาเปิดตัวนะแบบ 2 ปีที่แล้วเป็น 1 ปีที่แล้ว ในราคา1,000 กว่าบาทเนี่ยแม่งยิ่งแบบ แพ้ตัวอื่นเข้าไปใหญ่นะครับผมในเรื่องของไฟนะครับ แต่ถ้ามันเปิดตัว 600 700 นะ 3-4 ปีที่แล้วโอเค มันคุ้มค่า ผมไม่มีอะไรจะติมันเลยนะครับ แล้วถ้ามันเปิดตัว 600 700 เมื่อ ไม่กี่เดือนที่ผ่านมา มันจะยังถือว่าโอเคอยู่ไหมนะครับ โดยส่วนตัวของผมเฉพาะเรื่องไฟนะ ผมรู้สึกว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ มันถือว่าไม่โอเคนะครับ มันจริงๆอ่ะเขาสามารถยัดมาเลยก็ได้นะครับ ในตอนผลิตอะไรอย่างเงี้ย เทคโนโลยีมันไม่ได้แพงขนาดนั้นแล้ว แต่ว่าเขาไม่ทำนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดพิจารณา ข้อพิจารณาข้อที่2นะครับความสว่างของไฟในบางปุ่มนะครับ ก็คือปุ่มตัวหนอนนะครับ ปุ่ม ผมขอเรียกปุ่มขอไข่แล้วกันภาษาไทยนะฮะ แล้วก็ปุ่มชอช้างนะครับเดี๋ยวขึ้นรูปนะฮะ ไอ้3ปุ่มเนี้ย <laughs> มันจะมีความสว่างของไฟไม่เท่ากับปุ่มอื่นนะครับ ซึ่งมันไม่ได้เกิดมาจาก ตัวไฟ ที่อยู่ใต้สวิตช์ใต้ keycap นะครับ คือถ้าเราแงะเอา keycap ออกมาดูแล้วเนี่ย มันสว่างเท่ากันหมดนะครับ แต่ว่าที่มันสว่างไม่เท่ากันเนี่ย มันเกิดจาก keycap จุดพิจารณาข้อที่3นะครับ ผมก็ ข้อนี้พูดยากนิดนึง แต่ว่า <laughs> รู้สึกว่าต้องพูดนะครับ ก็คือ แสงไฟมันไม่ลอดตัวอักษรภาษาไทยนะครับ ไม่ลอดตัวอักษรภาษาไทย ยังไม่พอนะครับ มันไม่ลอดตัว สัญลักษณ์ ตัว symbol ของมัลติมีเดีย ที่แบบ หยุดเพลงเล่นเพลงเครื่องคิดเลข เร่งแสงไฟลดแสงไฟ อะไรพวกนี้ ไม่รอดเลยไม่ทะลุเลยนะครับ มันคือการพิมพ์ลงไปตรงๆนะครับ แค่นั้น นะครับ ซึ่ง ถามว่าทำไมพูดยากนะครับ คือเราก็เข้าใจได้ว่าโดยส่วนมากคีย์บอร์ดที่เป็นที่ขายกันหลายประเทศเนี่ยนะครับ ถ้านำเข้ามาในประเทศไทยก็ต้องมีคีย์ภาษาไทยถูกไหมนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะต้องมีคีย์ภาษาไทยในการขายด้วย เขาก็ใช้วิธีลดต้นทุนโดยการที่คือหมายถึงว่าไม่ได้เพิ่มต้นทุนไปมากกว่าเดิมอะ <laughs> โดยการที่ พิมพ์ภาษาไทยลงไปตรงๆ ไม่ได้ทำให้ keycap มันทะลุภาษาไทย ถ้าราคามันเปิดตัวที่1,000 กว่าบาทเนี่ย มันก็มี1,000 กว่าบาท บางรุ่นเหมือนกันนะ ที่เขาทำ keycap ลอดหมดเลย ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ ไฟลอดหมด อันนี้ก็เป็นจุดพิจารณาข้อสุดท้ายเหมือนกัน แต่ว่าโอเค ถ้าสมมติมันเปิดที่600 กว่าบาท keycap มาอย่างนี้เลย ผมรับได้นะครับ สบายมากนะครับ ใครอยากจะซื้อมา แล้วก็เอาไปเปลี่ยน keycap นะครับ ที่หลังก็ตามอัธยาศัยแบบรับได้สภาพนี้เสียตังค์เปลี่ยน keycap เพิ่ม แล้วแต่เลยนะครับ หมดข้อพิจารณาต่อไปชมบ้างนะครับ ด้วยราคาขนาดนี้โอเคแหละจะเปิดตัวเท่าไหร่ไม่รู้ด้วยราคาขนาดนี้ณวันนี้จริงๆแล้วมันยังหา Mechanical คุณภาพดีๆที่ราคาเท่านี้ยากนะครับ Oker นะครับ500กว่าบาทแต่ว่ามันจะเป็น 60% มั้งถ้าจะไม่ผิดนะครับหรืออาจจะมีคีย์บอร์ดแบรนด์จีนนะครับ ที่หาได้ราคาประมาณนี้ พวก AJS อะไรพวกนี้ ก็อาจจะได้คือไม่ได้ว่าแบรนด์จีนไม่มีคุณภาพนะเดี๋ยวที่แบรนด์จีนก็มีคุณภาพ <laughs> คีย์บอร์ดนี้ก็อาจจะผลิตในประเทศจีนก็ได้นะครับ Made in China อะไรเงี้ยเพียงแต่บอกว่าแบรนด์ระดับที่เราได้ยินคุ้นหูคุ้นตานะครับผมแล้วก็คีย์บอร์ดเต็มขนาดนี้เอาจริงๆมันค่อนข้างจะ หายากอยู่ในราคาระดับนี้แล้วก็ ถ้าซื้อ flash sale อย่างที่ผมบอก450อย่างเงี้ย มันก็โคตรคุ้มแล้วอ่ะได้ Mechanical Blue Switch นะครับ แล้วก็ ถ้า keycap ไม่ถูกใจก็ไปเปลี่ยนเอาอะไรอย่างเงี้ยมีไฟให้เล่นด้วยนะครับคือสมมติว่าไปซื้อ keycap มาเปลี่ยนใช่ไหมฮะเนี่ยคีย์บอร์ดแบบเนี้ยคีย์บอร์ดเรียบๆอย่างเงี้ยนะครับ มันสวยหมดอะเอา keycap อะไรมาเปลี่ยนก็สวยหมดนะครับแถมอันเนี้ยเป็นสีเงินนะครับถึงมันจะเป็นพลาสติกไม่ใช่อลูมิเนียม จริงๆถ้าใครอยากได้อลูมิเนียมมันจะมีรุ่นที่แพงกว่านี้นิดนึงเป็น HP GK 320 หรือ GK 100 ไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะครับอันนั้นเหมือนจะเป็นอลูมิเนียม นะครับแต่ว่า สีอย่างนี้ดีไซน์แบบนี้เรียบๆแบบนี้เนี่ยเอา keycap อะไรมาเปลี่ยนมันก็สวยนะครับผมมันก็สวยแล้วก็ความใส่ใจของเขาที่แบบ ใส่ใจว่าปิดไฟตรงโลโก้ HP ได้อะไรเงี้ยผมแบบเชี่ยแม่งโคตรเจ๋งอะคือมึงใส่ใจลูกค้าโอเคเราอาจจะไปติในเรื่องอื่นๆแต่ว่าตรงเนี้ยมึงใส่ใจอะว่ามันเปิดได้มันก็ควรจะปิดได้ นะครับเพราะฉะนั้น ด้วยราคาของมันนะครับณวันนี้เอาณวันนี้เลยเนี่ยก็คุ้มค่านะครับแล้วก็ ยังมีมาเรื่อยๆนะครับตอนแรกผมเห็นในคลังของ Advice ที่พูด Advice บ่อยเพราะว่า มันถูกที่สุดเท่าที่หาได้แล้วไงสำหรับรุ่นนี้ <laughs> ผมเห็นในคลังของเขาเนี่ยนะครับตอนแรกมีอยู่5ชิ้นนะครับก่อน flash sale เนี่ยผมก็แบบมันจะพอได้ไงวะใช่ไหม พอวัน flash sale นะครับ คือมันเตือนล่วงหน้าใช่ไหมวัน flash sale เราตื่นขึ้นมาปุ๊บเอารอช่วง flash sale กดเข้าไปดู เฮ้ย <laughs> ในคลังเป็น30อันนะครับเพราะฉะนั้น เขาน่าจะมีสต็อกแหละแล้วมันก็ยังมีมาเรื่อยๆมันยังเหมือนตอนนี้มันจะยังไม่หมดนะครับ ก็ใครสนใจก็ แนะนำไปหาดูกันได้หรือถ้าของช็อป Advice หมดเพราะว่าราคามันถูกใช่ไหมอาจจะมีก็จะมีร้านอื่นที่ขายกันอยู่ที่มัน690นะตอนนี้ที่ผมสำรวจตลาด นะครับ ก็ยังคุ้มค่าอยู่ดีนะครับ แต่ถ้าเป็น690แล้ว จะเอาเฉพาะ HP อย่างเดียวเนี่ยก็จะมีรุ่นอื่นๆนะครับไฟแบบอื่นอะไรแบบอื่น ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ก็อาจจะสวยคนละแบบ ได้อลูมิเนียมได้อะไรก็ว่าไปนะครับ หรือว่าไปพิจารณายี่ห้ออื่น อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของท่านนะครับ หลักๆก็ประมาณนี้สำหรับ HP GK 400F <laughs> คิดชื่ออีกแล้ว ลากันไปในช่วงของโควิด -19 นะครับ เหมือนบันทึกทางประวัติศาสตร์เนาะมีการ reference <laughs> ถึงเหตุการณ์ปัจจุบันนะครับณทุกวันนี้นะครับ ก็ให้ทุกคน รอดไปด้วยกันนะครับ อะไรนะKaotamm ต้องชนะไม่ใช่นะครับ อีกข้อหนึ่งฮะท่านผู้ชมนี่ฮะมัน ทำอย่างนี้ได้ครับผมมันมีตัวอย่างนี้ไว้ยกคีย์บอร์ดขึ้นมานะครับ อันนี้ผมล็อกปุ่มไว้อยู่นะไม่เป็นไรนะครับเห็นไหมมันก็จะสูงขึ้นมา จากปกตินิดนึงนะครับ ให้เราแบบวางมืออย่างนี้ได้พิมพ์ได้นะครับผม <laughs> ลืมนะครับ